พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆฮะ หนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพก็มาถึง สนามบิน ชุมพรนะครับ เดี๋ยวจะพาเที่ยวหน่อยครับ นี่เป็น ครั้งแรกเหมือนกัน ก็มากับน้องกิ๊กฮะ เจ้าหน้าที่ของ พี เอ็ม จี ครับ แหมดูแลผมอย่างดีเลย
ขอบคุณนะคะ
ก็ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองจากนี่นะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่นกแอร์น่ารักเชียว
ขอบคุณนะคะ
ละมุนละไมอ่อนโยน
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
แป๊บเดียวเองน้องกิ๊กฝากถือพี่หน่อย
กันหน้าได้เชิญนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะบาย ลงฮะ
ขอบคุณค่ะ นะคะ
ยัง
ระวังศีรษะ
ยังลงไม่ได้คนเยอะ นี่ฮะ แต่ว่า ไปดูนะฮะ ก่อนลงนี้เราก็เห็นไอ้ทะเลเนาะน้องกิ๊กเนาะ
ค่ะ
มีเกาะด้วยนะฮะ แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวแล้วเครื่อง เขาเรียกเครื่อง Q สี่ร้อย นะฮะ นั่งสบาย นั่งไปจริงๆสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ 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 นี่ฮะ สนามบินชุมพร
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ มีเครื่องฝึกบินด้วยอ่ะ สงสัย สงสัยที่นี่เขาเปิดโรงเรียนการบินด้วยนะฮะ มีเครื่องฝึกบินอยู่สองสามลำ นี่ฮะ สนามบินชุมพรครับ หนึ่งชั่วโมง จากกรุงเทพ เป็นไฟล์แรกออกจาก อ่ากรุงเทพประมาณหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่งนี่ฮะ ท่าอากาศยานชุมพร ชุมพรแอร์พอร์ต ติดกับ ติดกับทะเลเลยนะครับ เนี่ยชุมพรแอร์พอร์ต ก็มีเครื่องบิน ของนกแอร์ลำเดียวที่มาลง วันที่ flight ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะ ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็จะมาลงเครื่องที่นี่ แล้วก็จะไปเที่ยวที่เกาะเต่าต่อ นะครับ ซึ่งสนามบิน อยู่ห่างจาก ในเมืองประมาณ สี่สิบ กิโลครับ อ่า เดินเข้าไปครับ ดูอาคารหน่อย เป็นครั้งแรกจริงๆที่มานะครับ ครั้งแรก ที่มาเดี๋ยวขอมองไปข้างหลังหน่อยครับ นี่ฮะ เดินข้างหลัง โอเค เราเดินเข้ามาที่ ตัวอาคารสนามบินนะครับ ก็มีทั้งเที่ยวชาวต่างชาติ อ่า มาดูเดิน เดี๋ยวรอรถครับ นี่ฮะ สนามบินดอนเมือง ไม่ใช่ ชุมพรนี่ฮะ สนามบินชุมพร ก็มีรถเช่าด้วย เช่า รบกวนถามหน่อยค่ะถ้าเกิด เรามาแล้วก็นั่งรถเข้าเมืองคิดคนละเท่าไหร่คะ
ท่านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ท่านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะเฟรมทัวร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเพื่อนๆดูนะครับถ้าไม่มา เนี่ยรถมาก็นี่ร้อยห้าสิบบาทเข้าเมืองจากนี้เข้าเมืองสัก กิโลนะคะสี่สิบโล
ประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
สี่สิบนาที
สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ฮะเฟรมทัวร์ส่งอะไร สนามบินชุมพรทุ่งวัวแล่นปะทิว อันนี้อยู่ในอำเภออะไรคะ
อำเภอปะทิวค่ะ
อยู่ในอำเภอปะทิวนะคะ
ในกรณีที่พี่เข้าไปอยู่ในตัวเมืองไปพักโรงแรมในเมืองอะค่ะ
ค่ะ
จะกลับมาที่สนามบินนะคะสามารถโทรสำรองที่นั่งได้เราสามารถไปรับที่โรงแรมได้นะคะ
ค่ะ อืม โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
นี่พี่ขอได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าโรงแรมยูโรบูติก
อันนี้ในกรณีคุณพี่จะพักไม่เอ่ยเดี๋ยวหนูแม็กอันนี้ให้ ถ้าเกิดว่าถ้าแม็กปุ๊บคุณพี่โชว์อันเนี้ยจะได้อาหารเช้าฟรีนะ
อ่ะแม็กหน่อยแม็กหน่อย ราคาอ่า มามาจะได้รู้กันนะครับว่ามีรถเข้าเมืองท่านละร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นของลมพญา
ค่ะสอบถามได้นะคะ
ลมพญานี้ไปถึง สวัสดีค่ะของลมพญานี้ต้องไปขึ้นเรือไปเกาะเต่าที่
ใช่
ที่ท่าเรือ
ท่าเรือ ขึ้นที่นี่เลยเหรอคะ
ค่ะไปถึงท่าเรือเลย
ไกลไหมคะจากที่นี่ท่าเรือ
ประมาณ
อ๋อไปนู่นนะหาดไซรีด้วยเหรออ๋อครับผม ขอบคุณครับอ่าเผื่อใครจะไปเที่ยว เกาะเต่านี่นะครับขึ้นนี้ อ่ะดูบรรยากาศครับ แล้วก็หรือว่าจะรอ ลงรถลงเครื่องบินมานะครับ ก็ นั่งพักตรงนี้ ทานกาแฟก่อน อ่ะรถตู้มาหรือยัง นี่ อ่านี่ครับก็มีห้อง วี ไอ พี ด้วย ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยรู้สึกมี เอ่อแคมปัสนะครับวิทยาเขตของทาง ใช่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังชุมพรอยู่ที่นี่ นี่ แล้วก็ดู นี่ฮะเคาน์เตอร์เช็คอิน อามาดูหน่อยดิครับ flight ของ แอร์เอเชียนะครับใช้แอร์เอเชีย บินเครื่องใหญ่ด้วยอ่าเขาบอก ชุมพรกรุงเทพ ออกบ่ายสามบ่ายโมงสามสิบห้านะครับถึงสิบสี่สี่สิบห้า แล้วก็ อ๋อโทษโทษเอาใหม่ กรุงเทพชุมพรนะครับกรุงเทพชุมพร สิบเอ็ดโมงสี่สิบถึงเที่ยงห้าสิบ นะครับเที่ยงห้าสิบแล้วก็ ชุมพรกรุงเทพ บ่ายโมงสามห้าถึง บ่ายสองสี่ห้าบินกลับเลยครับ อ่าอันนี้คือเป็นของ ทางฝั่งอ่า ทางฝั่งของ แอร์เอเชียนะครับ ถ้าฝั่งของนกแอร์นี่น่าสนใจมากเผื่อใครจะไปเที่ยว เกาะต่างๆนะครับ ก็ของนก ของนกแอร์ก็สามารถจะ ต่อ ต่อเรือไปได้ด้วยนะครับก็มีทั้ง เกาะเต่าเกาะนางยวนเกาะพะงันเกาะสมุยแป๊บเดียวเอง รถมายังจ้าน้องกิ๊ก
ค่ะ
รถมาละ
รถมาเรียบร้อยแล้ว
อยู่ไหนนะคะ
อยู่ข้างนอกเดี๋ยวเราซื้อกาแฟกันก่อน
เอาละเอาไปซื้อกาแฟก่อนไปไปซื้อกาแฟก่อน กาแฟชุมพร นี่เขาจะมี ริเวร่านะครับไทยแลนด์ริเวร่า ชื่อเก๋มาก มีอะไรท่าอากาศยานหัวหิน อุทยานราชภัฏ นะครับ เอามาดูทางชุมพรนี่ดีกว่านี่ฮะท่าอากาศยานชุมพร ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที ไปถึงเกาะเต่านะครับท่าเรือทุ่งมะขามน้อย ท่าเรือทุ่งมะขามน้อย นี่ครับถึงเกาะพะงันสามชั่วโมงครับ แล้วก็ทุ่งมะขามน้อยถึงเกาะสมุย สามชั่วโมงสี่สิบนาทีเหมือนกันโอ้โห อ่านี่ผู้โดยสาร ขาออกนะครับนี่ฮะนั่งทางนู้นเลยแล้วก็เดินขึ้น ยังไงจ้าน้องกิ๊ก ได้หรือยังนี้
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรค่ะ น้ำแข็งหมด
เอากินเย็นเหรอ
ใช่ค่ะ คือพี่ดาวร้องเลยร้านนู้นไหม
ใคร
ร้าน
พี่เหรอ อ่ะเอาไม่เอาเป็นอ่ะ อ้าวนี่ฮะ มาทางนี้ยังอยู่ในสนามบิน ชุมพรนะครับนี่ ยินดีแต่แต่สุดที่บ้านเรา ดีค่ะอ๋อมีชุมพรรังนก อ่ะโอเคครับเพื่อนๆพาชม สนามบินชุมพรนะครับ ก็ซึ่งถ้าใครไปเที่ยวเกาะเต่าเกาะนางยวน ก็มาลงมาลงเครื่องบินที่นี่แล้วก็ต่อ รถเข้าไปในเมืองแล้วก็ไปต่อเรือ ไปได้นะครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็มาเที่ยวชุมพรกันนะครับสวัสดีครับ